พระอาทิตย์
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซีมาฮอดหมองฮอดบอลแล้วเด้อเอาว่า
เจ้าเจ้าฟังก่อนก่อน สวัสดียังเป็นทางการครับ
ซ่องตามกัน ครับสวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการอามาตย์การใช้วิไลศิลป์ โอ้มาในส่งมาดใหม่
โอ้ยหัวหัวโหลดหัวโหลด
นี่ บ่ได้เห็นทางหลังบ้านผู้ใดว่ายัง
เออเพิ่นสิซ้อมแม่นบ่นี่
แม่นก็สิแม่นตัวขึ้นก็ว่านัดกันบ่ายโมงบ่ายหยังซั่น
ไปทางผุดไป
ทางใดล่ะ
ทางผุดแล้ว
ทางดนตรี เดี๋ยวนี้ทีมงานของเขามาพร้อมกันหลายหน้าหลายตาแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่ายังบ่ได้ยังบ่ได้พร้อมเบิด
หลายหลายแล้วหลายแล้ว โอ้ย
ครับโอ้
เย็บพวงสวัสดีครับเย็บพวง
อยู่นี่แม่แรงหลายฝนคือตกดีแท้ฮึ
พวงโอ้ยผมไปบ่ได้
มันบอกมาทางนี้
น้องเอ๋สวัสดีครับ
ได้ปวงหวัดดี
น้องพวง
นี่นะครับ โอ้มานอนรอถ้าซ้อมเลยพี่น้องครับ
ถ้าซ้อมตลก
ถ้าซ้อมตลกเนาะ นี่นางเอกน้อยเขาก็มาแล้วครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนางเอกเอเฮานะครับ
มาข้าวหนึ่งละค่ะ
ครับนางเอกวิวเขาก็มาผลใส่แว่นตาอย่างดีโอ้ยโพดโพว่าสวยสวย มีแต่ผู้สวยๆพี่น้อง หลังจากที่พักไปหลายมือคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกแต่ว่าหังมาบ่ได้ มื้อนี้มาถอนมาห่มกันแล้วเนาะ
ค่ะพ่อแต่ว่าถ้ารุ่นอย่างเดียว
เฮ็ดไปนี่เฮ็ดไป อาทิตย์
รุ่นว่า
ถ้ารุ่นว่า
เฮ็ดไปนี่ตามขั้นตอนแม่เนี่ย
โอ้ติ
โอ้เฮ็ดละจ้า
โอ้ย
โอ้ยอัน
โอ้ยตายแล้ว
ปวดคือเป็นตาเป็นโรคแท้
อำ
ถ้ารุ่นพ่อแล้วถ้ารุ่นว่าสิหูดซิป
ว่า
กลัว
ได้บ่
กลัวพอแหละ
โอ้
ชุดน่ะใส่ได้แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กวดแอลกอฮอล์
สิให้เฮ็ดตามขั้นตอนคือเป็นตาเป็นโรคแต่ไม่แต่ขี้ตมแต่โอ้ย
แม่นอยู่ไสแนวจี้แนวจี้หน้าผากอยู่ไสนี่
บาสงามเพิ่นเนาะ
ไม่ไม่ ถ้าจะทำตามขั้นตอนคือต้องไปตกขี้ตมคือเอก่อน
พี่
มันสิได้ล้างตีนน้ำ
เป็นทะเลคืองาม
เฮ้ย
ฝนตกเมื่อวานนี่ครับพี่น้องครับ
ไอ้ถ้ารุ่นว่าหนูสิหูดซิปได้บ่
ฮะ
เออ
ถ้ารุ่นว่าหนูสิหูดซิป
ต้องใส่
ได้ยินหลายๆคนว่าจังซี่ครับ
อันนี้น้องเอ๋ก็สวยบ้านเสร็จแล้วยัง
ยังเลยค่ะ
เออในเรื่องคืนบ้านใหม่
อัน <laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันสิได้ขึ้นยามใดค่ะ
อ๋อ
บ่แล้วง่ายดอกค่ะพี่น้อง
สำหรับนี่คือคือเห็นตกแต่ง
โดน
แล้วแล้วอยู่คันมีเงินเนาะ
บ้านแต่ช่วง
แม่นแม่นค่ะพ่อ
ช่วงล่าง
แม่นอันนี้ล่ะ
ค่ะ
เสร็จเสร็จแล้วยัง
เรื่องนี้ล่ะ
คือกัน
กับบ้านได้เสร็จอยู่พ่อ
ค่านี่ล่ะ
อ๋อเนาะ
มันเบิดงบค่ะ ค่ะก็ได้ตั้งแต่ต้นไม้
ถ้ามัน บ่ถ้าถ้ามีงานถ้าเราบ่ได้ติดโควิดคือสิแล้วเนาะ
ยายพวงสิกินอีกแล้ว กินอีก
แม่นค่ะพ่อค่ะบ่ติดโควิดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมาค่ะเก็บ
ที่กินคือสิหยัง
โอ้
ไปเรื่อย
นี่แหละเรามัน
ว่าตำบัก แตงเจ็บแซ่บเลยนี่
โอ้ยตามแต่ว่านนี่แม่นบ่นี่
โอ้ย
โอ้ติ
ตำเศร้าวังหันนี่
ติ
อืมพอสิไปหนวด
ตำ
กินแม่
ได้ค่อยบัด
บักแตง
ๆเป็นหน่วยไสค่ะ
นวดนำบ่ได้
ให้แม่จอยหนวด
เราอยู่ไสหั่น
อ๋ออ๋ออ๋อเราอยู่ใต้ใต้เวที
อาจารย์นักดนตรีก็มาพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานนักแสดงเขามาพร้อมกันหลายคนเติบอยู่ โอ้ยเป็นแต่สอนได้ยินเสียงเบสเสียงดนตรีห่าวพี่น้องห่าวห่าว เห็นเสื้อเขาก็เริ่มมา เริ่มใกล้สิครบ โอ้แดดส่องพี่น้อง มื้อนี้ทำ มาซ้อมกันครับ ซ้อมมื้อนี้วันที่สี่วันที่ห้าก็ออกงานทางจังหวัดเลยพี่น้องเราอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ อ้าวสวัสดีสุคนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีคือจังน้ำมวยเลยวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้มันคือได้ออกชุดใหม่เดี๋ยววะ
ลองเบิ่งก่อน คิดดูไปยังเพียงใดออกมาไม่
วันธรรมดาโอ้ชุดนี้งามไว้ใจ
งามก่อน
ชุดนี้งามงามงาม
งามใส่แหงสิงามคัก
ตี
แม่นถ้าเบิ่งงามใส่ถ้าเบิ่งงามใส่
อันนี้คือชุดของแม่พญาลำเภาครับพี่น้องครับงามมีเลยสีนี่
งาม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 
เพิ่นสีขี้ม้าบ่ฮะ
จักแล้วคงจักเติ้นว่าคนเอิ้นสีตองค่อยอ่อน
โอ้ยงามพี่น้องชุดนี้งามงาม
งามงามรอติดตาม รอติดตามบนเวที
มี เอฟ ซี ตัดให้บ่นี่ฮะ
เอฟซีก็ตายเหรอ
โอ้โพดว่ะ เจ้
เอฟซีตายตัดให้
เอฟ ซี ตายตัดให้
แม่น
โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องครับ เอาล่อรุ่นครับพี่น้องครับวันที่ห้าคือได้ใส่แน่นอนคือได้เห็นนะครับ
แท้แท้
แสดงว่าเร่งใส่วันที่ห้าดินี่เนาะ
แม่น
โอ
กำลัง้กำลังเล็งอยู่เนี่ย
เอาเอาสู้สู้สู้ สำหรับผมมีชุดใหม่ครับพี่น้องครับ พระเอกเอกเขาก็มาเลยเดินทางมาแต่มื้อใดเนาะนี่
สวัสดีซ่องพ่ออาทิตย์ครับผม คนละ สวัสดีซ่องพ่ออาทิตย์ครับ
โอ้ย
ขายดีขายดี
อ้าวดนตรีเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้เอาคนเลี้ยงสร้างคือมาสะดวกแล้วเนาะ ช่วงนี้ ฝนตกว่าเนี่ยใต้กบบ่
ใช้ป่าใช้ป่าฮะ
ฝนตกว่าเนี่ยใต้กบบ่
ก็ได้ยัง มันตกรถ ที่หาเลยเนาะ
โอ้ นี่คืออาจารย์ครับพี่น้องครับสู้เมื่อสู้สองนิ้วบ่เป็นลิ้นโพนี่คือสู่เด้เนี่ย คือสู่อาจารย์ดนตรีมาครบแล้ว อ่าว่าดีลงว่าดีว่าดีโอ้พ่อกันย่ำใดก็อ้วนย่ำคือเก่าเนาะเนาะ
บ่ลดจักเที่ย
เต้บ่รู้จักเสียเนาะแม่นแท้แห่งอยู่บ้านแห่งกินแซ่บ
แม่แท้แม่แท้อยู่บ้านนี่คัก
ไม่ได้กินกันอย่างเดียว
เพิ่มน้ำหนัก
โอ้ยไอ้คืออะไรจะได้สุดใส่สุดได้บ่บ่เนี่ย ย่านในย่านสุดอยู่ ครับไปแล้วครับ นี่คืออาจารย์นักดนตรี นี่คือ อาจารย์หวังมือกีตาร์แอร์หวานครับพี่น้องครับสวัสดีครับอาจารย์หวังครับสวัสดีครับพ่อกันโอ้ย
สวัสดีครับ ตั้งแต่พัดหนีจากกลับประเทศกันจักเจียซ้ำกันครับชอบไหมล่ะ
เอ๊ะ ซ้ำกับสอบไหมด้วย โอ้ยครับครับครับเอาเอานักดนตรีเข้ามาครบเลย
มาเด้อเครื่องเครื่องปลอมเครื่องพากันมาซ้อมกันเบิดอยู่บ้านนี่ติดผ้าอะไรกินกันจะไปรัดอยู่บ้านงานมื้ออื่น
เอา
มากันมาสอบอยู่กันมาแน่เป็น บางคนนี่หรอกนั่งมา หมู่นึงก็ไปรัดอยู่พุ่นพอเดินมาพอดีมาสอบกันมื้อคืนแล้วเขาเจ้ามีงาน
เออเออเออ
ว่าเขาเจ้าจะมีงานมาแลง
ที่
ยังไงเจ้าเลยไปรัด
เอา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 โอ้ยมือกลองมาเห่าอยู่
เตรียมร้อยดีดไปนะ
ที่ <laughs> มือกลองเอ็มร้อยดีครับพี่น้องครับ โอ้มือเบสคนใหม่พี่น้อง
อาจารย์นิโน่ครับ
โพดโพ่บ่ เอาหุ่นคือวะ
ปีนี้เต็มตัวครับ
เต็มตัวเลยบ่ เอาจัดจัดจัด สุดยอดครับพี่น้องเสียงเบียดโพดห่าวขนาดเลย โอน เอานี่คืออาจารย์ทินครับพี่น้องครับมือมือฟื้มมือคีย์บอร์ดประจำทีมงาน <laughs> สุดยอดสุดยอดมื้อนี้ หัวใจล้นที่ราศีเด้อมื้อนี้เด้อ หัวใจล้นที่ราศีเด้อมื้อนี้เด้อ <coughs> นี่จานเปียกมือกอง ห้าวห่าวเสียงกองห่าว ห่าวย้อน
หางานเอ็มร้อยดีดครับว่างั้นครับ
เอ็มร้อยดีดป่ะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ็มร้อยดีด
บ่เคยบ่บ่กินตะเกียมันกินแล้วเป็น
เด้
ห่าวครับ
<laughs> ว่ามันห่าวซากได้มาพ่อกองบ่แม่นเอ็มร้อยดีดมันว่า <coughs> ห่างหายไปโดนเพชรอีหยัง
ผมขายของอยู่บ้านครับ
ที่
ขายกับข้าวขายอย่างเงี้ย
อ๋อ ถามดูว่าพ่อพญาไปเฮ็ดหยังไปตึกแห
ไป พอพญาไปเฮ็ดหยังครับอยู่บ้าน
ไปตึกแหไปตึกแห
โอ้
<laughs> หาอยู่หากินตัว
หาอยู่หากินหาปลาหาปลาเนาะ
แม่น
หาปลาก็ได้ปลาครับ
หาปลาก็ได้ปลาหาเงินก็ได้เงิน
ครับ
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อันนี้ก็คือคือมือปีครับพี่น้องครับ <coughs> เกือบเกือบครบองค์กรแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือมือแรกคือทีมงานเราได้มา ถอนโมโฮมกันเพื่อซ้อมเตรียมงานมืออื่นครับพี่น้องครับมือวันที่ห้า ที่ จังหวัดเลย จำไม่ได้ว่าบ้านหยัง <coughs> เอายิ้มใส่กล้องมือกัน โอ้หน้าคือยังม่วนคือเหรียญสิบแต่โอ้ตาย หน้าม่วนว่าเหรียญ
บ่แม่นเหรียญสิบดิ
เหรียญจังซั่น
เหรียญหาเออเหรียญสิบมันหน่อยโพด
เหรียญห้าติ <coughs> นี่เป็นโรงครัวเลยพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้เสียงเอาแม่ครัวก็ยังเสียงใสแต่ แม่ครัวคนใหม่บ่ โอ้ยหิวข้าว หิวข้าวหลายเด้ดิ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหิวข้าวหลาย
เอาตำบักหุ่งกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมื้อแลงกันสิต้มปลาครับอันซุปบักเขีย
ตัวปลาซุปเปอร์เขีย
แม่นค่ะ
อาหารสองอย่าง
เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่คะ
โอ้
ในบุญ
เอาแม่บุญเด่น
แม่บุญยังบ่ทันมาค่ะ อันเพิ่นนั่นสิไปส่งสการหลานก่อน
พี่ โอ้เอา
หลานเราถืออันรถไถเหยียบนะ
ฮึโอ
กระทันหันเนี่ย้ค่ะที่แรกเราว่าสิมามื้อนี้ล่ะเพราะว่ามื้อวาน
พี่
ทีนี้เราเลยว่าเขาเจ้าสิเอาไปปลาซะเกิน
พี่
เราก็เลยสิส่งสการแล้วเราจังสิกลับมาค่ะ
ร้านอายุเท่าไหร่นี่
อันนี้หนูก็บ่รู้ค่ะหนูก็บ่ได้สอนอิหยังเล่าหลาย
อ๋อ
ค่ะ
นี่คือนางเอกแก้มครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นางเอกบักพริก
โอ้ย
นี่คืออาหารมื้อแลง
นางเอกซัมบะปี
อืมเองสมปีเฮ็ดครัวก็ได้
นางเอกซัมบะปี
นี่คือปลาสิต้มมื้อแลงกันบ่นี่
ค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคือว่าต้มเดี๋ยวนี้หิวข้าวอยู่นี่
กำลังสีต้มนี่แหละค่ะเดี๋ยวอุ้ยจะมามันจะกินแรง
เต้
เดี๋ยวหนูเอาโคกกับอันอันนี้เอามาไว้ข้างนอกให้เนาะ
เออ เอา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  <coughs> ตี เอามื้อแรกนี่เป็นการซ้อมนะครับซ้อมแล้วก็มื้ออื่นพ้อกันที่จังหวัดเลยเด้อพี่น้องครับขอฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ห่างหายไปโดนอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจ มื้ออื่นมัน เล่นอยู่ มื้อนั้นเล่นอยู่บ้านไหนก็ยาย มื้อนั้น <coughs> มื้อนั้นเล่นอยู่บ้านไหนก็คือ
ฮะ
มื้อเล่นอยู่บ้านไหน
อยู่
จังหวัดเลยไหม
บ้านนาอ่าน
บ้านนาอานโอ้บ้านเก่าบ้านเก่า
วัดเก่าละเป็นวัด
มื้อเล่นอยู่บ้านนาอานครับพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจแฟนคลับ เอฟ ซี ห่างหายไปโดน ไปม่วนลำเพลินนำกันนะพี่น้องเด้อครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ละเพลิน Official พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ